สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ไปไปไปควายไหล ควายไหลควายไหลควายบ่มีหญ้า <laughs> พ่อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เออ ตอนนี้กำลังสิไปเอาหน่อไม้มาแกงอีกแล้ว
ให้มันเบิดเลยเที่ยว
แก้เออคันแก้แล้วให้มันหมดโลด
แก้เบิดละปล่อยมันกินมันเบิดแล้วก็ให้มันกินน้ำมันก็ผูกไว้
อ่า
กลับไปหานอนสบายใจสบ
โอ้ย เป็นตางัวชนอันนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่นถอกมันเบิดเลยเนาะ
อ่า คือว่าเห็นเขานอนอยู่พี่เขาขึ้นมาตอนใดคือเห็นเขากินขนมกัน
เที่ยงไผใส่อยู่ในตู้
บ่ได้มีในตู้บ่ได้มีคนเขาพากันนอนกันในเป้ตอนนั้นโหนกกด เห็นบ่ นี่มันขาวนี่นี่ก้อนไม้นี่ ก็ยุบเข้าในก้อนไม้นี่ ไปชอบมันก็กันบ่บุ่มออกเสียเลย มาฮอดหมองเลยพี่น้อง นี่มันเข้าในก้อนไม้นี่ บ่สั่นมึงโลด สั่นมันสิบินออก
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย เดี๋ยวน่ะไปแล้วผู้ ผู้ผู้
ไอ้ บอกพ่อมึงเอาไหมนะ นกกดเนาะ
มันมาเล่นอยู่นี่ มาเอาหน่อไม้ สั่งไผ่หรือว่าส่องไผ่แล้วแต่คนสิเอิ้นพี่น้องเอ้ย ไปแกงก่อน กินคู่มื้อ <laughs> หักบ่ยาจักเทื่อหน่อไม้นี่ โดย เสียงนกลูก เอาตัวใด
ตัวงูควรจะกินนะ
ตัวเทิงก็มีนะ นะ โอ้มันแก่โพด หาเอาซ้ำนี่เขาบ่ซ้ำน้อยๆแถวนี้มันจังจะ เอาหน่อไม้ไปแกงพี่น้อง จักเอาโลดกะว่าพอเลยพอ บ่ต้องเอามือไปปอกอยู่เฮือนดอก ไปหากันเลย อืมภาษาหยังเด้
เนาะ
นก เออเสียงนก โนด นก
ได้ได้ได้
เอาหน่อไม้ไปแกงพี่น้อง
คิดว่าจะใช้
หน่อไม้ชางไฟ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิถืกตากันลูก
หูไปยืนข้างนะไปยืนข้างนะคอยคอยไป
ไปอยู่ซาเล้งพู้นเร็ว
ตีกัน เสียงนก ของ
ๆของน้องลูกของน้องของข่อยของข่อย
โดย
โดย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  เอออ้ายเมียนั่นแหละ อ้ายสิไปไสอะนะ หืมสิไปหาเล่นหยังเด้บาน
หาของนกเลย
<laughs> พูด สิไปเล่นกันของเล่นน้องแล้วฮะ
ไก่อยู่เทียงนะลูก พี่ไก่
ไปเล่นโลดบ่
ไ
เออให้ไปเล่นโลด
ไก่มาพี่ต้องมาหาอ้าย
<laughs> ให้ไปเล่นโลด
หาหน่อไม้กับหลาพี่ ได้ไรกบ ได้ไรกบ
บ่เอาดอกตอนนี้เว้ยบ่เป็นตาแซ่บ เป็นตาแข็ง บ่เอาลูกมันบ่เป็นตาแซ่บ อ้าว
เด็กนะเสียง
เล่นเล่น เออตัวนี้ตัวนี้เป็นตาแซ่บเว้ย
ข้างมันก็มี
มีแต่อันน้อยๆ อันน้อยๆก็เอาบ่ได้นี่
โดย โดย อืมอืมอย่าพะอย่าจับเด้อมันคายได้
เอาเอาถุงถุง
เออคอยเชียวเองเนาะ
ถุง
สูงสูง
ถุงถุง
ออกลายอยู่ได้เนาะตัวกำลังจะบ่จะแบะก็ลาย
ไอ้โบ
พอดีฝนตกมันก็สิเกิดเต็มเลย
ไอ้ไอ้ ไอ้โบ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โบย
ใหญ่โพด
โคตร ไอ้
หนูเว้ย มันเป็นแต่เฮงเลยเนาะ
โอ้ยก็เติม
มันขึ้น
ก็ให้มันเป็นลำน้ำแล้ว
ไอ้โบ ไอ้โบ ไอ้โบเอาลงแม่ เอาผ้าไว้เอาไปจริงเอาจะปัดนี่ก่อนจริงต้นเอาไปเอาบัดจริง อันนี้โบนายก็นายไหนก่อนนะมึง
ของไผ่นี่
จง จริงกงกิ่ง
ของกิ่ง
เออ เอาลงนี่บนไหนกำเอาลง
เอารถบ่ใหญ่ซ้
ดำไปใช่ไหม
ทำไปดูทำไปยังโบ
ำลำไปถึงบ่
ดำกินมันดุ คนตกก็ไปเนาะ แคทไปใช่
เจ็ดดูเถียง
โอ้ยแคทคือขี้ขานแท้
ไม่ลงโขง
ใครไปใส่
ให้บัวบนเถียงแม่
โอ้ยเขาเห็นยังอยู่เถียง
แม่กินกะดู
อย่าเฮ็ดลูกเนี่ย
กินข้าวกินกันนั้น
กินโอ้ยไก่กินอมแม่แม่
กินอบ
เออ
อบยังลูก
อบ
น้องอบ ได้จากตัวอบนะ
ได้เยอะมาก
ได้เยอะมาก เอากอนะมัน
พอแล้วบ่ก่อน เอาแต่อันน้อยบ่เดี๋ยวนี้ อันใหญ่ไปให้มันเป็นลำ
เป็นลำถูกจ้ะ
เออ
กอใหญ่
ปีหน้ายังกินใหม่
ดูอุปกรณ์สไลด์ลงนะไก่
ก่นขี้สิมุนอยู่ดอก
ป้าไปก่อนนะป้าลูกป้า
นี่มายุงขุง
อืมให้มันขึ้นใช่ตัวนี้
มันแข็งเลยลูกบ่เอาก็ตาม อืมแล้วแต่เคลียร์กันโลดสุโตสองคน
เอาจริงเอาเลย
มอมันแข็งลูกไปมาเลย
เอาตรงขุง
อืม
ยุ่งนะ
ให้ลุงไง
บอกมัน
ให้ลุง
อย่ายุ่งนะใคร ฮะ เดี๋ยวไว้จะมันลงน้องนะ ยุ่งลงน้องพวก อย่ายุ่งนะใคร
มาพี่มาอยู่ทางอ้ายพี่ โดยโดย อย่า หมดแดง อย่าขึ้นไปได้อย่าขึ้นไปได้ หมดแดงแม่วะ
ป้าก็จะลงมาแล้ว
โอ้อันนี้อยากสไลด์อีกโอ้ หมุนนะส่งนะ
บ่เนาะ เอา
อร่อยไหม
เลย
เคยกินไหม
เคยกิน
ที่ไหน
ว้าย เอาตรงคุง
อย่าเข้าไปใกล้เด้อหมดแดงเต็มอยู่หั่นเด้อ พอพอเอาไว้รถน้องนะมันสิไหลตกน้ำ
นายก้อยเล่นได้บ่แล้ว เอาแม่เอาแม่เอ็น ให้เอาไม้ตรงพี่เอาแม่นี่อ่ะอ่ะ
อืม
ปล่อยเนาะ
แคทไปปักส่งบ่
ไป
แคทไปใช้ทำดู
เย็นไปไหน
แม่แคทไปไหน
ไปส่งบ่สิ
แม่ไปจ้องเนาะ
อ้าวเขาบ่เว้านำเพิ่น
บ่เอาน้ำใส่
เอาเอามีป่า
หนีป่าอีก หนีป่าอีก
อย่าเด้อ อย่าเฮ็ดลูกมันสิบาทเนาะบาทเนาะ
ทำไมเจ็บ
ฮะ
น้อง
หาแม่แคทบ่ ค่อยๆลงเลยลูกเอ้ยสไลด์ตึกลงไปได้
บ่เลอะ
เอาเพิ่นไปนั่งเฮ็ดหยังนี่หั่นน่ะ
ก่อนอย่าเห็นอันนั้น
บ่เลอะบ่เลอะ บ่เลอะ
จับรถหิวรถ พอแล้วพอแล้วจักเอาโลด ได้สิมาจักเฮือนบ่ไป
คันนั่นดิ
พอดีแกงเทื่อหนึ่งค่ายมันหลายเด้หน่อไม้อันนี้มันอันเดียวกับหน่อไม้อันเลี้ยงน้องกับหน่อไม้ในในนะ ค่ายหลาย
มาเด้อมาเด้อเมือเด้
มันแบบพวกหน่อไม้ไร่เนาะค่าย ค่ายมันหลาย หน่อไม้ป่านะมันบ่ได้มีค่ายเด้
มามาให้เมือกัน
ไอ้กอนมาแม่ กอน ไปเมือนอนไปไปสวยละ น้องก็สินอนแล้วไป กอน ไอ้กอน เว้าหยังก็บ่ได้ยินละบาดนี้ แม่สินอนแม่ไอ้อันน้องสินอนแล้ว เออไก่สินอนแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี